ศพวันนี้มันก็จะเผาเวลาเริ่มบ่าย 2 โมงนะครับ บ่าย 2 โมง เราก็ทำกิจกรรมตรงนี้เสร็จ บ่าย 2 โมง เขาก็ประชาสัมพันธ์ว่าช่วยแจ้งด้วย ช่วยบอกด้วย หลังบ่ายจะได้ที่ก็ไม่เห็นตัวแล้ว เวลาเขามาทำบุญ
ก็วันนี้
นะครับ ครับ ก็เผาศพก็วันบ่าย 2 โมงนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ประชาสัมพันธ์ให้พวกเราทราบว่าท่านใดจะมาเผาศพนะครับ ลานหลวงถิ่นนะครับ บ่าย 2 โมงก็เริ่มนะครับ พี่น้องครับ วันนี้บายอกบายใจได้มีโอกาสได้พบปะนะครับ พี่น้อง แต่ถ้าหนหลังนี่ได้มาว่านี้เลย คนนี้บางทีลูกหลานโน่นเล่นที่อยู่ไกล เขาก็มาไม่ได้ แต่หนหลังนั้นผมว่าน่าจะมากกว่านี้นะครับ ผมแลทุกปีแล้วนี่มากกว่านี้นะครับ ปีนี้ก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นก็อดใจรอนะครับ ใกล้จะถึงเวลาแล้ว แต่ว่า ท่านจะมาครับ ตอนนี้ผู้ชายขึ้นมาตาบนนี้สิครับ ผู้ชาย ผู้ชาย ผู้ชายขึ้นมาที่นี่สักสามสี่คนดีครับ ตอนเดียวนี่ยก
ครับ โอกาสนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญคุณอภินันท์ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอให้ทุกท่านได้ทอดกายวาจาใจประนมมือ เพื่อที่จะได้บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
เป็นเงินจำนวน 10,377 บาทครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านได้รับเอาส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้โดยทั่วกันครับ ขอขอบคุณ กำลังคุยกันพลางแต่เบาๆ นะ คุยๆ เบาๆ อย่าเช้า เพราะว่าพระกำลัง ก็ไปถือเบอร์ก็ได้ด้วย 377 ในนามบุญบวชนี้ขึ้นออกไป อิริยาบถนะครับ บางคนนั่งก็เคล็ดหัวเข่านะครับ เพราะมันไม่ดีทำพรือ เพราะอายุก็มากขึ้น มันก็ต้องเคล็ดเป็นธรรมดานะครับ ผมนี่ถ้าไม่นั่งเก้าอี้นี่ไม่ได้กันแล้ว มันนี่เคล็ด นะพี่ลีนะ ผมเคล็ดไปหมดนะครับ พอนั่งนานๆ ก็ยกขึ้นไม่ค่อยรอดนะครับ ก็อดใจรอนะครับ สำหรับลูกหลานที่จะชิงเปรต อดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับ อดใจรอสักนิดหนึ่งก่อนแล้วจะได้ชิงนะครับ แลไว้ก่อนว่าเป็นอะไรนะครับ ตาเพ่งเล็งแลไว้ก่อน ว่าตอนนี้เราต้องขุดเอาไว้ได้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อดีเอาไปตั้งนอกวัดนะครับ ก็พาไปได้แล้วนะครับ พาไปได้เปรตบรรพบุรุษที่ไม่ได้เข้ามาอยู่ ตาตั้งนู่นน่ะ ไม่ต้องเอาที่ด้านนี้ด้านเดียว โดยจะมีสามที่ครับ นะครับ ที่ตอนนี้อธิบายอยู่ที่รองตรงนี้ ผมไม่พูดให้แน่ ไม่ต้องกลัว วันที่โผล่ลงหนูลงที่ตั้งเท้าตรงนี้ อย่าโผล่นะ คนที่ว่าโผล่ตามนู้น ซักไปเขาตั้งแรกเลย ฟังเสียงคำก่อนนะ ฟังเสียงคำก่อน เดี๋ยวก่อนถึงยกมือก็ไม่ได้ บาป ตัวเดียวบาป แค่เดียวได้บุญตัวเดียวตายายแล้วพอเลย วันนี้คือเป็นประเพณีของภาคใต้ ครับ ก็ถือว่าความเป็นสนุกสนานนะครับ ก็ถือว่าขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมทำคำพริกด้วยกัน คราวหน้าหนหลังนี่ครับ เราจะต้องทำกันแล้วนะครับ ตอนวันนี้ให้ทุกคนทุกท่านใครได้มากได้น้อยก็ถือว่าไม่พูดนะครับ ถือว่ามีความสุขกับกิจกรรมในวันนี้ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมวันนี้ พี่น้องสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงามนะครับ ได้สืบสานเอาวัฒนธรรมประเพณีของไทยเรานะครับ โดยเฉพาะชาวพุทธนะครับ ลูกหลานเหลนโหลน วันนี้ได้สร้าง
12,300 บาท ตั้งนะโมครับ นะ เอาการก่อน การก่อนนะ อุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย